จุดชมวิวกังหันลม อาวคอฟฟี่นะครับ เปิดให้บริการแล้วครัวสเต็กห้วยบง สเต็กอาหารตามสั่งนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จุดชมวิวนะครับ ที่ห้วยบงอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดชมวิวที่สวยของกังหันลมนะครับ ที่เป็นกังหันลมที่ผลิต กระแสไฟฟ้านะครับ เป็นกังหันลมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในตามผมเข้าไปดูเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศบริเวณด้านในเขาก็จะมีร้าน กาแฟเครื่องดื่มให้เราได้นั่งรับประทานนะครับ แล้วก็นั่งชมวิว กังหันลมที่อยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครับเขาก็จะมี เป็นสวน ดอกไม้นะครับ ให้เราได้ถ่ายภาพ ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ร้านกาแฟนะครับ ว่ามีเมนูอะไรให้เรา ได้รับประทานบ้างนะครับ จะดูบรรยากาศ อาหารเมนูแนะนำทีโบนริบอายสเต็กเนื้อนะครับโอ้โหเยอะแยะเลยอาหาร มียำปลาแซลมอนด้วย ครับบริเวณนี้เป็นร้านห้วยบงกาแฟนะครับ ที่เขามี ขายกาแฟแล้วก็อาหารให้เรารับประทานนะครับ อยู่ติดถนนเลย นะครับ ตรงที่จุดชมวิวของกังหันห้วยบงนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านในของร้านกาแฟห้วยบงนะครับ ที่อยู่ตรงจุดชมวิวกังหันชมวิวนะครับ ครับเขาก็จะมีเสื้อขายนะเป็นที่ระลึกนะครับ มีเสื้อขาย ทุ่งกังหันลมที่ห้วยบงนะครับ มีเสื้อขายเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ แล้วก็มี กาแฟเขาก็มีกาแฟเยอะแยะเลยครับ มีทั่วไปนะครับ ครับบรรยากาศในร้านกาแฟห้วยบงนะครับ อยู่ตรง จุดชมวิวของกังหันลมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ก็มีนกฮูกนะครับให้เราได้ถ่ายภาพนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกทุ่งกังหันลม อ๋อ ตัวนี้มีบ่อน้ำด้วย ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่านะครับ อ้าว มีน้ำอยู่นะครับ นกฮูกตัวใหญ่เลย นี่ครับตรงที่จุด ชมวิวกังหันลมนะครับ ของห้วยบงนั้นเขาก็จะมีนกฮูก ยักษ์นะครับ ไว้ให้เราได้ถ่ายภาพไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ที่ได้มาท่องเที่ยว จุด ชมวิวกังหันลมของห้วยบงนะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูชมบรรยากาศที่อยู่ด้านล่างนะครับ ว่าบรรยากาศของ กังหันลมเป็นอย่าง เขาบอกว่ามีกังหันลมเยอะมากเลยนะครับ ครับจะมีของฝากที่ร้านกังหันลม ห้วยบงโคราชนะครับ ก็จะมีของฝากขายให้สำหรับเด็กๆให้ เป็นที่ระลึกหรือว่า ซื้อกลับบ้านนะครับ ไปเล่นที่บ้านได้นะครับ นี่ครับสีเหลือง ต้นทองอุไรสีเหลือง เต็มไปหมดเลยนะครับ ที่อยู่ตรงที่จุดชมวิวของกังหันลมนะครับ ที่ตำบลห้วยบงนะครับอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา นี่ตรงนี้เขามีกังหันลมที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถที่จะหมุนได้ อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ชาร์จไฟแล้วนะครับ นี่ครับกังหัน จำลองพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีแสงอาทิตย์เขาจะมีพลังงานในตัว เสร็จแล้วกังหันเนี่ยเขาก็จะหมุนของเขาเองเลยนะครับ ในเมื่อหมดพลังงานแล้วเขาก็จะหยุดนิ่งอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ครับอยู่ด้านล่างก็ยังมีวิวที่สวยให้เราได้นั่งถ่ายภาพ บันทึกภาพเก็บไว้ในความทรงจำนะครับ ก็จะทำเป็น รูป แกะนะครับ ฝูงแกะที่รวมกันอยู่ ในกลุ่มฝูงแกะนะครับ ให้เราได้นั่งถ่ายภาพ แล้วก็บรรยากาศด้านหลังของกังหันลม ตอนนี้กังหันลมนะกำลังหมุนนะครับ แสดงว่าบางตัวหยุดนิ่ง บางตัวก็หมุนเร็วขึ้นนะครับ ตรงไหนที่ได้ลมมากมันก็จะหมุนได้มากขึ้นนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาเขียนคำว่าห้วยบง ด้านหลังนั้นเป็นกังหัน ลมนะครับ ที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า นะครับบรรยากาศจุดชมวิวกังหันลมนะครับ อยู่ที่ห้วยบง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ จะเห็นว่า คู่ด้านซ้ายนี่ครับจะหมุนเร็วกว่า ทุกตัวเลยนะครับ มันก็อยู่ที่จุดที่ กินลมนะครับ ที่กังหันในกินลม ตรงไหนที่เป็นจุดที่กินลมมากก็จะหมุนได้เร็วขึ้นนะครับ ครับ จุดชมวิวกังหันลมนะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ร้านสเต็กห้วยบงเขาก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ ร้านกาแฟเขาก็มีบริการให้แล้วก็เป็นจุดที่นั่งรับประทานกาแฟหรือว่าอาหารนั่งชมวิวกังหันลมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ